สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้นะคะเราก็มาพบกับหน่วยโรงเรียนของฉันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณ Krunee ก็จะให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อโรงเรียนนะคะตราสัญลักษณ์แล้วก็คำขวัญนะคะแล้วก็มารู้จักในเรื่องที่สองนะคะลูกก็คือบุคคลต่างๆในโรงเรียนของเรานะคะว่าแต่ละคนมีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างนะคะเรื่องที่สามนะคะก็คือเด็กๆจะได้รู้จักอาคารและสถานที่ต่างๆในโรงเรียนของเรานะคะลูกว่ามีอาคารอะไรบ้างมีห้องอะไรบ้างเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรามารู้จักชื่อโรงเรียนของเรากันดีกว่านะคะโรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใยค่ะมีอักษรย่อทอทหารมอม้าจุดคอควายจุดสามนะคะหรือว่าเรียกสั้นๆว่าทมจุดคจุดสามนั่นเองค่ะ ส่วนตราสัญลักษณ์นะคะก็คืออ่านี่ค่ะนี่คือตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใยนะคะ ส่วนคำขวัญค่ะเด็กๆคำขวัญก็มีอยู่ว่าวินัยดีกีฬาเด่นเป็นโรงเรียนของชุมชนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มารู้จักบุคคลและก็หน้าที่ของบุคคลที่อยู่ภายในโรงเรียนของเรานะคะว่ามีใครกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ Krunee จะขอแนะนำท่านผู้บริหารนะคะโรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใยของเรามีด้วยกันทั้งหมดสามท่านนะคะท่านแรกก็คือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใยค่ะท่านชื่อนายสิทธิชัยสมศิลาค่ะ ส่วนรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะก็มีอยู่สองท่านด้วยกันค่ะท่านแรกก็คือนางบุญชูชัยวงจันทร์ค่ะ ท่านที่สองนะคะก็คือนายอุดมการพัฒน์ค่ะทั้งสามท่านนี้นะคะจะมีหน้าที่ดูแลทุกคนในโรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใหญ่เลยนะคะแล้วก็มีหน้าที่บริหารงาน โรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใหญ่ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคุณครูค่ะ คุณครูในโรงเรียนของเรานะคะมีทั้งหมดสี่สิบสามท่านด้วยกันนะคะเริ่มตั้งแต่คุณครูอนุบาลหนึ่งไปจนถึงคุณครูระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ คุณครูมีหน้าที่ทำอะไรคะเด็กๆอ่าใช่แล้วค่ะคุณครูมีหน้าที่ ให้ความรู้นะคะอบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดีเป็นคนเก่งนะคะหรือว่ามีหน้าที่สอนหนังสือนั่นเองนะคะต่อไปค่ะก็คือนักการภารโรงค่ะเด็กๆเคยเห็นไหมคะลูกนักการภารโรงที่โรงเรียนของเรามีอยู่สามท่านด้วยกันนะคะ นักการภารโรงมีหน้าที่ทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเก่งมากเลยค่ะลูก นักการภารโรงนะคะจะมีหน้าที่ดูแลทำความสะอาด บริเวณต่างๆในบริเวณโรงเรียนของเรานะคะให้สะอาดร่มรื่นน่าอยู่นะคะะสุดท้ายนะคะก็คือแม่ครัวค่ะแม่ครัวเนี่ยจะอยู่ที่โรงอาหารใช่ไหมคะเขาจะทำหน้าที่ ปรุงอาหารทำอาหารให้เด็กๆได้รับประทานกันใช่ไหมคะไปนะคะคุณ Krunee ก็จะพาเด็กๆมารู้จักอาคารเรียนสถานที่หรือว่าห้องเรียนต่างๆที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนของเรานะคะว่ามีอาคารอะไรกันบ้างเด็กๆอยากรู้หรือยังคะถ้าอยากรู้แล้วตาม Krunee มาเลยค่ะ เริ่มจากประตูทางเข้าเลยนะคะเราเดินเข้ามาปุ๊บทางฝั่งซ้ายมือของเราก็จะพบกับอาคารห้องสมุดสวนดอกแคใช่ไหมคะลูกเด็กๆสามารถมาอ่านหนังสือในห้องสมุดสวนดอกแคได้นะคะถัดมานะคะก็จะเป็นอาคารดวงกมลค่ะซึ่งจะเป็นอาคารเรียนของพี่ป หนึ่ง ป สอง นะคะ ถัดมาอีกค่ะก็จะเป็น อาคารสี่ค่ะอาคารสี่นะคะก็จะมี ธนาคารโรงเรียนนะคะแล้วก็จะมีห้องสมุดอยู่ชั้นล่างนะคะ ชั้นบนก็จะเป็นอาคารเรียนของพี่ประถมปีที่สามปีที่สี่นะคะ ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสี่มานะคะก็จะเป็นอาคารสามค่ะอาคารสามก็คืออาคารที่เด็กๆเรียนอยู่นั่นเองใช่ไหมคะลูกด้านบนก็จะเป็น พี่ป สี่ ป ห้านะคะ ถัดจากอาคารสามที่เด็กๆเรียนอยู่ข้างหลังนะคะก็จะเป็นหอประชุมอาคารอเนกประสงค์สองนะคะ ถัด จากหอประชุมปุ๊บก็จะเป็นโรงอาหารใช่ไหมคะโรงอาหารเด็กๆเอาไว้สำหรับเราไปรับประทานอาหารที่นั่นนะคะไปซื้ออาหารซื้อของกินได้ที่โรงอาหารนะคะข้างๆโรงอาหารนะคะก็จะเป็น สนามเด็กเล่นใช่ไหมคะ ต่อจากสนามเด็กเล่นก็จะเป็นอาคารอนุบาลใช่ไหมคะพอเดินขึ้นมาข้างหน้าอาคารอนุบาลเด็กๆก็จะเจออาคารไม้นะคะอาคารนี้ไม่ใช้เรียนแล้วนะคะแต่จะมีอยู่ห้องด้านล่างที่พี่มัธยมใช้เรียนในวิชาการงานอาชีพหรือว่าประกอบอาหารนะคะถัดจากอาคารไม้ขึ้นไปนะลูกก็จะเป็น อาคารอเนกประสงค์หนึ่งนะคะหรือเป็นห้องประชุมเก่านั่นเองนะคะห้องประชุมเก่าก็จะมีธนาคารขยะอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ หันมาด้านขวามือนะคะตรงข้ามกับ หอประชุมเก่าก็จะเป็นอาคารหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะคะอาคารนี้ก็จะมีห้องธุรการห้องประชุมวิชาการนะคะแล้วก็จะเป็นห้องผู้บริหารห้องท่านผอ.ท่านรองผู้อำนวยการนะคะแล้วก็ ชั้นบนก็จะเป็น ห้องเรียนของพี่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะอพอเดินออกไปทางประตูทางออกนะคะซ้ายมือก็จะเป็นอาคารห้าค่ะจะเป็นอาคารเรียนของอพี่มัธยมนะคะระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองแล้วก็ปีที่สามนะคะ นี่ก็เป็นอาคารสถานที่หรือว่าห้องเรียนต่างๆของเราที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะลูกเด็กๆได้รู้จักชื่อโรงเรียนตราสัญลักษณ์คำขวัญของโรงเรียนบุคคลต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนของเรานะคะรวมถึงอาคารสถานที่แล้วก็ห้องเรียนต่างๆไปแล้วนะคะลูกหวังว่าเด็กๆคงจะจำได้นะคะะอย่าลืมทำใบงานที่คุณ Krunee ให้ไปด้วยนะคะลูกแล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ Goodbye ค่ะ